เป็นแบบนี้ใช่ไหมขายแล้วใช้คำพูดที่มันไม่ดีเขาก็จะออกตำหนิติติงได้ นะเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็เตือนได้ว่าเอ้ย ให้มันดูดีพูดให้มันดูดีหน่อยนะแล้วก็เตือนไปครั้งหนึ่งครั้งสองนะก็ว่ากันไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าอย่าไปพูดซ้ำอีกอย่าไปพูดบ่อย อย่าขายแบบนี้อีกว่าง่ายๆ อันนั้นแหละใช่นะครับเขาก็เอาไปเล่นนั่นแหละนะแอดก็เห็น แอดก็เข้าใจนะตรงนี้นะ แอดก็ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นน่ะไม่ว่าฝั่งไหนแอดเข้าใจว่าไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ไงมันก็ไม่ถูก ไม่ถูก นะเราก็พูดแล้วมันไม่ถูกอันไหนไม่ถูกเราก็ต้อง พูดว่ามันไม่ถูกอันไหนมันโอเคเราก็ไม่ได้ว่า ก็ปล่อยผ่านเนี่ย เพราะเราก็คอยดูอยู่ว่ามีการ เอฟเฟกต์นะครับมีการตีกลับไหม นะเรื่องการขาย มีผลเป็นยังไง พนักงานใหม่เนี่ยมาขายเนี่ยมีผลยังไงอะไรยังไง นะเราก็เห็นกันอยู่แต่ว่าพอมันมีเอฟเฟกต์ที่ไม่ดี นะ มีผลกระทบเนี่ยเราก็ออกมาตำหนิติติง อันไหนไม่ถูกไม่ควรเราก็ต้องพูดแหละว่ามันไม่ถูกแต่อันไหนดีอยู่แล้วเราไม่ว่า ก็แล้วแต่ แล้วแต่แล้วก็แล้วแต่เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจะมีความคิดเห็นยังไงก็แล้วแต่หรือจะให้ขายไปแบบนี้ เขาจะให้ไหมล่ะ ถ้าเขาพูดไปทุกวันทุกวันแล้ว เกิดการ เวลาถึงตอนปันผลเขาไม่ได้ตังค์เลยเนี่ยเขาก็ต้องเลิกไปเองเพราะว่า พูดไปแบบนี้มันไม่มีใครมาซื้อให้นะ ไม่มีการเสนอให้ เขาก็ ไม่ได้มันก็จบ ขอบคุณมากครับผมนะครับ พังอย่างเดียวเหรอ เอาก็แล้วแต่ไง อันนี้เราก็พูดแล้วนะว่าอันนี้เราก็พูดกันแล้วว่ามันไม่ถูกมันไม่ใช่ก็แล้วแต่จะฟังหรือไม่อันนี้ก็ว่าไปแต่ยิ่งทำไปเรื่อยๆถ้าขืนยังทำอยู่แบบนี้เนี่ยจบ อยู่ไม่นาน <laughs> จริง นะถ้าอยากจะอยู่มีแต่พังกับพังไม่มีทางเลือกอื่นพังแน่นอน ถ้ายังไม่คิดว่าจะเลิกเนี่ยเดี๋ยวก็พังเอาพูดง่ายๆมีผลกระทบ เจ้าของผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะ แล้วก็จะปล่อยไหมอาถามแค่นี้ มันไม่ใช่ดีนี่ มันไม่ใช่ข้อดีมันมีแต่ข้อเสีย เพราะฉะนั้นก็เลือกเอา เอาอย่างไหนเอาอย่างดีหรืออย่างไม่ดีล่ะ มันไม่ยากนี่ FC ก็แล้วแต่เขาเราแค่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าอันไหนถูก หรือไม่ถูกยังไงแค่นั้นเอง ไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้น เขารู้โอ้โหไม่รู้ได้ไงคนเขาด่ากัน ทางฝั่งเรานี่ก็เล่นกันเยอะมาก ทะเลาะกันก็เพราะเรื่องนี้ทั้งนั้นฝั่งนู้นมันก็เล่นก็เพราะเรื่องนี้ทั้งนั้น นะมันก็มาเล่นเรื่องนี้ทั้งนั้นแหละแต่ว่า ทำยังไงได้ล่ะ ทำยังไงได้ล่ะ ก็เดี๋ยวเขาคงจะออกมาพูดเองนั่นแหละนะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ต้องคุยแหละว่า ควรจะพูดเปลี่ยนแนวทางคำพูดใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็คือบอกผ่านไปทางนี้แหละ ก็ต้องดูก่อนนะครับนะ ต้องดูก่อนว่ามันจะเสียหายได้ไงแค่มันก็พูดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับพูดไปแบบนั้นครั้งหนึ่งไอ้ก็ฟังอยู่มันก็ดูทะแม่งทะแม่งอยู่แหละนะครับดูฟังดูแล้วมันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่แหละแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมายนะเราคิดว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้นะเพราะว่าทุกคนมาท้วงติงเยอะแล้วไงไม่ว่าฝั่งเราหรือฝั่งเขาก็ท้วงติงเรื่องพวกนี้ทั้งนั้น ท้วงติงเรื่องพวกนี้ทั้งนั้น แต่เราก็ดูอยู่ว่าเขาจะมี เอฟเฟกต์ยังไงเขามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ก็ดูอยู่ตอนนี้นะว่า จะแก้ไขหรือเปล่าหรือยังไง ใช่ครับ ก็นั่นแหละไปที่ไหนก็พินาศกันที่นั่นแหละก็ดูแล้วนี่แหละคือเท้าคำผาน <laughs> นะ ไปที่ไหนผานที่นั่นนะครับนะ <laughs> ลาบมนาศูนย์นะครับ ใช่อันนี้เข้าใจนะ เข้าใจว่า ถ้าเราโฆษณา ไม่ดีหรือโฆษณาทำให้มันเสียหายเนี่ย แต่แรกๆเอาง่ายๆก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ต้องมาท้วงติงก่อน ท้วงติงก่อนว่าเอ้ย ไหนต้องเปลี่ยนแนวทางวิธีการขายใหม่นะ ถ้ายังคิดจะขายอยู่อย่างนี้ก็เปลี่ยนแนวทางก็พูดให้มันซอฟต์ลงกว่านี้นะครับ ให้มันดูดีหน่อย ถามว่าทำได้ไหมได้อยู่แล้วเขาระดับแล้วนี่นะ เราไม่ต้องไปพูดมากหรอก เขารู้ว่าไหนถูกอันไหนไม่ถูก ระดับนี้แล้วไม่ใช่เด็กๆเนาะ มันมีอยู่แล้วนะครับการโฆษณาการขายผลิตภัณฑ์หรือขายสินค้าเนี่ยเขามีกฎกติกา อยู่แล้วนะครับการโฆษณาเนี่ยเขามีข้อห้ามนะ ห้ามโฆษณาเกินความเป็นจริง พูดได้ประมาณนึงแต่ไม่ได้เยอะนะ เขาไม่ได้ให้เยอะนะโฆษณาเรื่องสรรพคุณเนี่ยสำคัญมากเลย คือมันจะชี้นำไปในทางที่ไม่ค่อยถูก ถ้าเราเสนอขายไปอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะไปอย่างอื่นเลยมันจะไม่ได้ไป อย่างตัวผลิตภัณฑ์นั้น สามารถทำได้ เห็นไหม ถ้าเราพูดไปนอกเหนือกว่านั้นเพิ่มเติมไปอีกเนี่ยมันก็เท่ากับเราโฆษณาทางด้านสรรพคุณที่บิดเบือนความเป็นจริงไป อันนี้เขาจะเล่นได้ เขาจะเล่นได้เพราะฉะนั้น เราต้องพูดประมาณนึงก็คืออาจจะไม่เอ่ยอ้างเรื่องสรรพคุณด้วยซ้ำไปแค่ขายของไปอย่างนั้น ขายของส่วนมากเราจะโดนพูดกันอย่างนี้มากกว่า เรื่องสรรพคุณเราจะไม่ขายเรื่องเราจะไม่นำเสนอเราจะขายสินค้าไปเฉยๆว่าอันเนี้ยมันเป็นเท่านี้เท่านี้นะ อาจซื้อเท่านี้แถมเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย นะเรื่องสรรพคุณเขาไม่ค่อยนำเสนอเท่าไหร่หรอกเพราะอะไร เดี๋ยวมันจะไปเข้าผิดในกฎระเบียบของการขายนะครับหรือการโฆษณาเกินความเป็นจริง นะ ใช่ครับผมอันนี้เข้าใจนะครับเข้าใจในเรื่องพวกนี้นะ เข้าใจในเรื่องพวกนี้ แต่ว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแปลงได้นะถ้ามันมีผลกระทบเนี่ย มันก็เป็นเรื่องเลยละนะครับเขาเรียกว่าดาบสอง <laughs> ดาบสอง นะ ดาบสองคืออะไรนะครับนะดาบสองดาบแรกเนี่ยมีปัญหาทะเลาะวิวาทะกันด่ากันอะไรกันเนี่ยนี่ดาบสองนี่ นะถ้าคุณโดนคดีซ้ำเนี่ยคดีแรกก็คือให้รอลงอาญาอยู่แล้ว นะเขาไม่ได้ว่าอะไร แต่เจอครั้งสองเนี่ยถือว่าเจตนาโดยชอบธรรมนะครับนะ ในการขาย ที่ถูกต้องนะครับมันต้องพูดอยู่ในหลักการของความเป็นจริง ไม่ได้พูดให้เกินเลยไปกว่าสินค้านั้นๆนะครับ จริงๆเขาไม่ให้พูดเรื่องสรรพคุณด้วยซ้ำไป นะ ไม่ได้พูดเยอะแยะอะไรขนาดนั้นพูดนิดๆหน่อยๆก็คือ ใช้ดีนะมาใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะพูดได้ประมาณนึงแค่นั้นเองจะไม่ได้พูดได้เยอะไม่ได้โฆษณาเยอะแยะอะไรมากมาย ใช่ครับพูดจาหยาบคายนี่มันไม่ได้เพราะว่ามันคนละอย่างกัน เราไม่ได้ขายพวกเซ็กทอยนะครับ <laughs> นะ ไม่ได้ขายพวก18บวกนะครับของแบบนั้นมันคนละอย่างกันนะ มันอันเนี้ยมันคนละเรื่องกันนะครับมันคนละพวกเนี้ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งผลิตภัณฑ์ของคนละอย่างมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยของพวกเนี้ย แต่ ไปสร้างความบิดเบือนให้คนอื่นเขาฟังเนี่ยเขาก็เข้าใจเป็นแบบนั้นไปเราพูดเราโฆษณาไปอย่างไงเขาก็จะเชื่ออย่างนั้นแหละลูกค้าเขาจะเชื่อไป ว่าโอ้โหมันทำอย่างนี้ได้เหรอมันเอ้ยเราไม่เคยรู้นะมันทำไปได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็สงสัย บางครั้งเขาอยากจะดูบ้างเนอะ <laughs> แน่นะ ใช่ไหม นั่นแหละสินะครับ ถ้ามันขายมันก็ต้องมันถ้ามันพูดแบบนี้ก็ต้องขายแบบนั้นไงใช่ไหมล่ะ ถ้าให้พูดของพวกนี้ มันพูดหยาบไม่ได้เอาพูดง่ายๆของพวกนี้เขาจะพูดหยาบเนี่ยมันไม่ใช่ไงแต่ได้ไปขายของพวกนั้นน่ะมันพูดได้เพราะอะไรมันเป็นเพราะว่ามันใช้กับพวกดังนั้นอยู่แล้วไงมันก็เลยพูดได้ แบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าพูดตาม สรรพคุณของสินค้านั้นๆ แต่อันนี้มันไม่ใช่มันต้องพูดไปอีกอย่างนึง นะมันต้องพูดไปขนาด เขาขายไอ้หุ่นยางน่ะนะ เขาขายหุ่นยางเขายังไม่โฆษณาแบบนี้เลย <laughs> แอดยังไม่เคยเห็นก็โฆษณาเรื่องสรรพคุณเลยว่าโอ้โหมันใช้ดีอย่างงู้นอย่างนี้จนลืมคนจริงๆไปเลยอย่างงู้นอย่างนี้เขาไม่เคยโฆษณาขนาดนั้น เขาบอกเอาไปใช้นะตัวราคาเท่านี้เหมือนจริงมากเขาก็พูดได้แค่นี้แต่เขาไม่ได้บอกเรื่องสรรพคุณของมัน สรรพคุณนี่ส่วนมากเขาจะไม่พูดถึงด้วยซ้ำ คุณก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับทุกคนเขาซื้อไปเขายังไม่ได้รู้เลยว่าสรรพคุณมันใช้ได้ดียังไงแบบไหนแต่พอเขาซื้อไปเขาก็ติดใจ <laughs> เห็นไหมของเงี้ย ไปโฆษณาเกินความเป็นจริงมันก็ผิดอยู่แล้วนะครับ ใช่ไหม ผิดอยู่แล้วการโฆษณาสินค้า เกินกว่าสินค้านั้นที่จะทำได้เนี่ยนะ มันก็ถือว่ามัน เกินนะ <laughs> ใช่ครับผมมันเกินความเป็นจริงไปไงมันไม่ใช่อะไร เพราะว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์น่ะเขาจะดูแย่นะครับนะอาจจะโดน ก็ได้นะ นี่แหละนะครับ ถ้าคุยในหลักการของมันจริงๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยคุยง่ายๆคุยธรรมดาธรรมดา ซื้อ กี่ก้อนแถมกี่ก้อนแล้วก็ว่าไปนะครับนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ยใช้แล้วโอ้โหหอมนะอย่างงู้นอย่างนี้ใช้ดีลองไปใช้ดูก็โฆษณาได้แค่นี้เท่านั้นเองมันจะโฆษณาอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้นะมันได้แค่นั้น ไม่เยอะ ส่วนมากการขายของเขาไม่ได้คุยเรื่องสรรพคุณอะไรเขาคุยเรื่องว่ามันทำอะไรได้บ้างสินค้านั้นๆ เรา present ได้แค่นี้แหละนะ present มากไม่ได้ มันทำอะไรได้บ้างในสินค้าตัวนั้นทำอะไรถ้าเป็นเครื่องจักรก็ทำอะไรได้บ้างแค่นั้นเอง นะ มันไม่มีอย่างอื่นรับรองนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันกลับมาด่า เอาด่ามันก็ต้องด่ากลับสิมันจะมีปัญหาอะไรล่ะใช่ไหม ด่าก็ต้องด่ากันกลับสิจะกลัวอะไรกับมันใช่ไหมเรื่องด่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อยู่แล้วด่าก็ต้องด่ากันแต่ว่า ถ้ามันทำแบบนี้มันก็ทำลายไงมันทำลาย มันทำลายสินค้าไงมันไม่ใช่ เราจะให้มันขายอย่างนี้แล้วก็เจ๊งนี่ <laughs> เจ๊งนี่มีแต่คนเขาตำหนินะไม่ใช่คนเขานิยมชมชอบซะที่ไหนอ่ะ มีแต่คนเขาตำหนิ ใช่ครับผม ถ้าเขาตำหนิหลายๆคนแสดงว่าอันนี้แหละที่มันทำอยู่แล้วไม่ถูก มันทำแล้วผิด แต่ถ้าทำแล้วถูกเนี่ยเขาก็จะมาตำหนิทำไมเราก็ต้องดูเหตุและผลก่อน เหตุและผลมันเพียงพอไหมถ้าเหตุและผลมันไม่เพียงพอเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่นี่มันเพียงพอไงเพราะคนเข้ามาตำหนิติติงเยอะแล้วเราก็ไปฟังดูว่ามันก็ใช่อย่างเขาพูดอ่ะ ถึงมันเหมือนอาจจะว่าเป็นแค่ที่ว่าอาจจะไม่ได้หนักหนาแต่ว่ามันก็ไม่ถูกต้องนัก แต่ถ้าเกิดมันพูดไปทางที่อื่นที่มันดีกว่านี้มันจะดูดีกว่ามันไม่ได้ยาก ก็ให้เปลี่ยนแปลงใหม่แค่นั้นเอง อาจจะความผิดไม่ได้ต่อเนื่องทั้งตลอดนะให้แก้ตัวใหม่ได้ แต่ถ้ายังคิดว่ามันไม่เอามันจะคำขายอย่างเงี้ยมันต้องการขายแบบเนี้ยต้องการพูดแบบเนี้ย ก็จบกัน นะการขายนะมันก็จบไปสิ